ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมปวดหัวมากเลยฮะ ความรู้สึกเหมือนไข้จะแดก ตับกระสับกระส่าย เดี๋ยวนะ ตับเหรอวะ วันนี้เนี่ยผมเลยถือวิสาสะมาเล่นเกมมันสั้นก่อนแล้วกันฮะ วันนี้โอเคผมกัน <laughs> แม่งไปมั่วหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยกูมึนจริงอะเนี่ยโอเคผมจัดสวัสดีฮะวันนี้กับผมข้าวผัดนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า George ชอบกินลาซานญ่า เหยียดแม่กาฟิวบ่นี้ ซึ่งเป็นเกมที่ผมไปเจอมาแล้วก็น่าสนใจดีฮะ คือมันมีจั่วหัวด้วยนะว่า ถ้ามึงไม่ให้ลาซานญ่าของ George เนี่ย ระวัง George มันแดกหัวมึงนะ เออ ผมก็เลยเชื่อเลยว่าเป็นโมโหหิวมาจากไหนวะ แล้วดูหน้าตามันดิฮะ หน้าตามันไม่ได้น่ากลัวแบบมันตั้งใจทำนะ แต่มึงเหมือนรีบ <laughs> มึงเหมือนรีบอะเออ แล้วก็มีกีตาร์แล้วก็ gameplay เนี่ย ผมว่าคล้ายๆเกมก่อนเว้ย มันมีให้เรา เนี่ย มันมีให้เราทำอาหารด้วยนะ ก็หนึ่งนะเมื่อกี้นี้มันมีกิฟต์อยู่เนี่ย หยิบซอสมาใส่นะ เพราะงั้นเนี่ยเกมนี้มันจะเป็นยังไง กูจะโดน George แดกหัวไหม หรือว่ากูจะทำลาซานญ่าให้มันกินได้ โดยที่ลิ้นกูไม่เปี้ยซะก่อนนะ หรือกูไม่ปวดหัวตายก่อน ก็ไปดูกันดีกว่าฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมีไอ้นี่เหรอระบบเกมเรียบง่าย แต่ว่ามีกราฟิกสุดเจ๋ง มึงเรียกนี่ว่ากราฟิก <laughs> มึงเรียกนี่ว่ากราฟิกสุดเจ๋งเหรอ oh my god มีฉากจบที่หลากหลาย โอ้ shit นี่คือจุดเด่นของเกมมึงใช่ไหม คุณสามารถที่จะทำลาซานญ่าของคุณเองได้ด้วย ว้าว กูอยากเล่นจังเลยแฮะแหม่ เออ เอาก็ได้เอา เยี่ยคนป่วยทำลาซานญ่าไอสัตว์แม่งปวดหัวพุ่งกว่าเดิมอีก George ชอบกินลาซานญ่า เออเดี๋ยวกูทำให้กินก็ได้อ่ะป๊าป๊ากับฉันเนี่ย จะกลับสายจากที่ทำงานหน่อยนะ ได้โปรดทำลาซานญ่าให้ทานด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ดิได้โปรดทำลาซานญ่าไว้เผื่ออาหารมื้อเย็นด้วยอ่ะฮะ ไอ้เหี้ยมี action หนึ่งด้วยโอเคมันเหมือนเกมโถขี้เลยว่ะ มันมีแบบคล้ายๆแบบรูปแบบแรกรูปแบบสองรูปแบบสามอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันจะมีตายมันจะตายได้โคตรง่ายใช่ไหม มันขึ้นมาอย่างเงี้ยกูว่าใช่ วิธีทำลาซานญ่าเอาพาสต้าแล้วก็ ketchup แล้วก็เกลือแล้วก็อะไรวะเนี่ยอ่ะฮะ ใส่ด้วยกันใน oven รอออกมา มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า พาสต้า ketchup เกลือ อ่ะฮะ พาสต้า ketchup เกลือแค่นี้ใช่ไหมเออแล้วก็ซอสอะไรคือซอสวะ Where the fuck is sauce อันนี้ พริกไทยหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะ ไม่ใช่หรอ มันคือเชี่ยเหรอวะ โอ้ นี่ไงซอสปะโถเอ้ย มาหลบอยู่ในตรงนี้เนี่ยฮะ โอ๊ย โทษทีนะ Yeah bitch โอ้ easy ยังวะ แล้วไหนอะไอตัว George อะ George มันจะมาตอนนี้ใช่ไหมทำไมภาพมันดูกระตุกกระตุกวะหมายถึงว่า เฟรมกูกระตุกกระตุก โอเคฮะ พร้อมแดก โอ้ย โอเคปิดได้ไหม ไม่ปรุงไม่ปิดหน่อยเหรอ เอาไม่ปิดก็ได้โอเคเอาตามสบาย ว้าวแซ่บอีหลีอุ้ย ฮะ คุณเอ้าอันนี้คือฉากจบแล้วเหรอคุณทำ Lasagna ปกติแล้วคุณก็กินมันอ้าวแล้วไหนบอกว่าจะทำรอพ่ออ๋อหมายถึงว่าทำกินเองอะไรประมาณนี้เหรอ มี7ฉากจบครับขอบคุณมากเลย ไม่จ้าดนะ มันบอกว่า average time ในการเล่นประมาณ10 นาทีซึ่งก็คงจะอย่างนั้นแหละมั้ง อย่างนั้นผมลองทำวิธีแปลกดูเลยกันนะคุณจะใส่สลับกันเลยอะ ใส่สลับกัน ใครมากดห้อง ขี้ เหี้ยห้องขี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ฮีไลอะ Lasagna โอ้ โอเค มันจะขยับก็ต่อเมื่อกูหันหนี เฮ้ย จุด เอาแล้วกูจะทำยังไงล่ะคราวนี้โอเค แป๊บนึงดิเดี๋ยวกูทำให้กินโอเคไหม เอามาโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องเอ้ยมันจะไปกิน Lasagna เหรอ ไปกินก็เหี้ยแล้วมันจะมากินกูนี่แหละ เฮ้ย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  เออ เจ้า เฮ้ย อย่าไปทำให้ฉันกลัวนะเว้ย มันยังไม่เสร็จนี่ ทำไมถึงยังไม่เสร็จวะ โอ้แม่งเดินเร็วซะด้วย เดินเร็วซะโอ้ยอะไรมึงเนี่ย George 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 เกือบไป George อ๋อ George มันชื่อเดียวกับไอ้เจ้าของกาฟิลปะ ว่าใช่แน่ๆเลย มึง George ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จัก George มึงนะ มึงใส่ซอสเพิ่มได้ไหมอะ ไม่ได้ต้องใส่ตามสูตรมันเหรอมั้งเฮ้ย George ใจเย็นใจเย็นเป็นไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวไม่ทำให้กินแล้วนะ George มึงรอกูก่อนดิ โอเค รอนะรอเดี๋ยวทำให้กิน ไม่ต้องมายิ้มเลย โธ่ มาก็ไม่บอกเสร็จแล้ว เฮ้ย อ่ะ กินไหมโอ้ยอ้าวชาจบสี่ George ตัวใหญ่เอา Lasagna ของคุณไปแล้วก็หนีไป แค่นั้นเลย แล้วถ้ากูไม่ทำล่ะกูก็ดีดกีตาร์ได้แหละ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า กูกดรัวไปเอ้า กูกดรัวไปหน่อยแป๊บนึงนะผมขอตัดคลิปแล้วก็ไอ้นี่ก่อนเมื่อกี้มันคืออะไรวะกูกดรัวไปหน่อย อ่าฮะ แบบเอ้าเฮ้ยแม่งไม่ทันด้วยเหรอมันต้องเห็นดิ แล้วกีตาร์คือมันหายไปแล้วได้ไงอ๋อคุณเล่นกีตาร์ตลอดเวลาจนลืมทำอาหารไปเลยเอ้า โอเคก็ได้ผมว่ามันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วแหละผมว่าเออไม่แปลกไม่แปลกโอเคคราวนี้เราจะทำอะไรได้บ้างมึงมาทำอะไรวะเนี่ยเอา กูตายได้ไหม อ้าวบิ๊ก George จับคุณแล้วก็ฆ่าคุณโอเคฮะกูได้ไปกี่หาจุดแล้วไม่รู้แล้วตอนเนี้ย อันต่อไปล่ะไปหาบิ๊ก George ได้ไหม George แม่ง George George เลย George ใจเย็นนะ George นะ เดี๋ยวเผื่อไม่พอเดี๋ยวทำเพิ่มให้แล้วกันอะ เดี๋ยวใส่เพิ่มให้นะ George นะ เผื่อไม่อิ่มกลัวไม่อิ่ม โอเค ท้องแตกเลยซะมึงกินคราวเนี้ยบอกเลยกินไม่หมดแน่ๆไม่หมดกูปรับในสัตว์ เดี๋ยวรอไปทางอื่นก่อนแล้วกัน รูปไข่วะเนี่ยโอ้โหยังรอเลยเฮ้ย เฮ้ย George ว้าย พี่ George กูกินแล้วแงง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 อ้าว อ๋อก็ปกตินี่หว่าแล้วทำไมตอนแรกสุดมันไม่มาวะเฮ้ย โอ้โห เอาดิมึง โรคไตแน่ๆสัตว์กูบอกเลย กินจานนี้ไปโรคไตถามหาแน่ๆ George ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ตายดีแน่ๆมึงอะแอดมิดหลายวันเลยมึงอะ รอ เข้าใจไหม ใจเย็นหน่อยใจเย็นเป็นไหม เอาไปเอ้ย เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ คุณทำ Lasagna ได้แย่มากๆแล้วบิ๊ก George ก็ตายจากความ cringe เอ้ามึงไม่ได้กินเหรอมึงตายเพราะว่ากูทำได้เหี้ยเกินใช่ไหมโอ้ my god ผมได้ไปกี่ฉากจบแล้ววะเนี่ย อ่ะฮะถ้ามันเปิดแล้วมันปิดไม่ได้วะ โอ้ยอะไร what the fuck มีข้างบนด้วยเหรอ มีข้างบนด้วยเหรออะไรวะแล้วข้างล่างเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้ โอ้ Jesus Christ โอเคงั้นกูใส่เพิ่มมาเลยกัน เก็บมาใส่เออว่ะถ้าผมปรุงอันที่มันแย่ๆผมกินเองมันจะเป็นยังไงวะ ผมไม่ได้กินเองแน่นั้นอะ โอ้โหแม่งเอ้ยเผือหลุดมือ George ใจเย็นลูก ลองแดกดูดิอันนี้กูปรุงแบบใส่ทุกอย่างเลยนะฮะ งำงำงำน้ำน้ำน้ำเออ คุณใส่อะไรวะเนี่ย mayo กับ crab อ่ะ and crab your celeb อะไรคือเซเลบ อันนี้น่าจะครบแล้วปะ เออเดี๋ยวผมไล่ดูแป๊บหนึ่งนะมันจะครบแล้วแหละ1 2 3 4 5 6เหลือ7อันเดียวเหรอ ผมว่า7เนี่ยก็คือทำลาซานญ่าแล้วก็รอเว้ย เหลือ7อันเดียวฮะผมใส่ตามสูตรเลยด้วยกันนะ โอเคฮะรอ นั่งรอได้ไหมไม่ได้ หรือว่าไอ้นี่วะไอ้ตอนห้องน้ำเปิดอะลองดูดิเนี่ย He will come for lasagna แล้วยังไงกูปิดประตูได้ไหม จ้องไปจ้องมาแม่งก็น่ากลัวเนาะตาเหมือนลูกกอล์ฟเลยอะ ปากเหมือน ช็อกโกแลตไม่กินช็อกโกแลตมาใช่ไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้7เหรอนี่ไงไอ้ใช่7/7 George ชอบเพลงของคุณเขาเลยไม่ฆ่าคุณและคุณทั้งคู่ก็เต้นด้วยกัน โอเคแม่งถือว่าจบไปแล้วกันนะไอ้เชี่ยเอ้ย7ฉากจบ George แม่ง George เฮ้ยก็โอเคถือว่าจบไปแล้วกันกับเกมนี้ฮะเป็นเกมที่แม่งแบบไม่มีแก่นสารอะไรเลยคือเกมมึงแค่ทำลาซานญ่าโดนผีแดกหรือว่าทำลาซานญ่าให้ผีแดกเล่นกีตาร์แค่นั้นเองฮะก็คือเกมนี้แม่งแค่นี้เลย กูไม่แปลกใจแล้วว่าไฟล์เกมแม่งแค่ประมาณ40กว่าเองแล้วก็ average play นี่ก็ประมาณนี้เนาะ average play time อ่ะ10 นาทีจบภายใน10 นาทีได้เว้ย ก็โอเคถือว่าจบไปได้กันแล้วสำหรับวันนี้กับเกมของ George Likes Lasagna ฮะ คือกูปวดหัวจริงนะวันนี้ก็เลยกะว่ามาหาเกมมาสั้นเล่นแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีอัปเดตเพิ่มเติมมาหรือเปล่าแต่ว่ากูว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ เกมไม่ทำมาลวกมากเลยขอดูก่อนดิว่าคนสร้างเขาคือใครฮะ ผลงานเกมโอ้ เอ้ยโอ้ เขาเป็นคนเดียวกับที่สร้างไอ้นี่เหรอเกมเอเลี่ยนเหรอโอเคกูไม่แปลกใจเลยถ้าว่ามาเกมเอเลี่ยนแม่งก็มีหลายฉากจบเหมือนกันแล้วกูก็จะไม่แปลกใจแล้วถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยมีหลายฉากจบเหมือนกันฮะไอ้ The Deer is Watching Oh my god โอเค ถือว่าเขามาแนวนี้อะเนาะแนวตัวผีแม่ง ตัวไม่มีค่อยมี layer เท่าไหร่อะนะตัวแปร <laughs> ตัวแปรเหมือนทำมาลวกๆแต่อาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้เนาะ ดูดิไอ้เชี่ย Locker Room Adventure what the fuck สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นก็อย่างที่บอกไปเลยฮะ Link ใต้ในคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครแดก gaming ไอ้เหี้ยกูหมดแรงไล่สัตว์
I ain't your average super. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.